ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lost Studio นะครับ อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อ Channel ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องนะครับผมซึ่งผมออนครบไปแล้ว 7 วันนะครับก็จะได้กล่องกษัตริย์แฮร์รี่ที่ 3 มา ส่วนไอ้ตัวนี้ผมก็ไปวิ่งเก็บมา แล้วก็ตัวนี้ก็รับมาเอานะครับ ส่วนของเนี่ยผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วแหละได้โชคมันสูงสุดแค่นี้นะครับได้แค่ 562 นะครับทั้งตัวที่มีนะฮะ ชุดที่ใส่โชคก็ไม่มีสักชุดเลยนะครับผมก็เลย เล่นเอาอย่างแค่นี้แล้วกันนะครับมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะฮะ ก็จะมีกล่องกษัตริย์แฮร์รี่ที่3นะครับแล้วก็กล่องอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ว่าเพราะว่าอาจจะ แบบว่าเคยเก็บกันทุกคนอยู่แล้วเนาะ หาที่ไปเปิดก่อนดีกว่าไปฟาร์มดีกว่านะครับ นี่มาฟาร์มผมเองดีกว่า ซึ่งผมเปิดมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเอ้ยใช่เปล่า2ครั้งนะครับ ผมได้นะครับก็จะได้ ปีกเขาเรียกว่าปีกอะไรปีกออสหรือเปล่านะฮะ ได้ปีกอันนี้อันนึงนะครับนี่ครับปีกอันนี้ เรียกว่าปีกแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ปีกออสนี่ฮะ ผมเปิดตอนมันแจกมา2กล่องใช่ไหมผมก็ได้เนี่ย2อย่างนี่แหละนะครับตอนมันแจกแรกๆเลยนะครับ ได้2อย่างนี่แหละแล้วก็ อีกกล่องหนึ่งที่มันแจกก็คือล็อกอินนะครับก็คือว่า เป็นกล่องที่มันบอกว่าแจกฟรีนะครับแล้วผมก็เข้าไปรับเอาก็ได้กล่องหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม แล้วผมก็เปิดได้ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยคอเนี่ย <laughs> ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยกับผมเลยนะครับผมไม่ได้ใส่เลยนะครับคอตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แนวก็ได้เจออีกหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับนี่ฮะกล่องนึงเดี๋ยวขอเปิดพวกเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ยแจ็ค1วัน ไม่สำคัญหรอกพวกนี้ปึ๊บ แล้วก็เนี่ยปึ๊บ เฮ้ย กล่องผู้ผนึก1ชิ้นนะครับเอาก็ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สร้อยผู้พิทักษ์นะครับ สร้อยผู้พิทักษ์1วันนี่บวกอะไรวะ เพิ่มความเร็วอัตราเร่งนะครับแค่2อย่างนั้นเอง ไม่เป็นไรนะเหลือ4กล่องครับไป ปึ๊บ ปึ๊บนี่ได้กล่องอีกแล้วครับผมแต่ว่ากล่องนี้เราต้องไปหาซื้อกุญแจมาด้วยหรือเปล่านะครับในการเปิดน่าจะใช่นะฮะ ต้องมีกุญแจผู้พิทักษ์นะครับผม ใช่นะครับต้องมีกุญแจ ปึ๊บ กล่องมีไหมไม่มีนะครับมรกต ปึ๊บ ปึ๊บได้อีก1กล่องได้3กล่องแล้ว ปึ๊บ น่าได้4กล่อง นะครับ มีอยู่4กล่อง แต่กุญแจมันขายเท่าไหร่วะ เราขอดูกุญแจก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ากุญแจมันจะมีแลกนะครับ แล้วก็มีในปฏิทินหรือเปล่านะครับ กุญแจ โชะนี่ไง เข้าร่วมได้แค่กี่ดอก ได้แค่ดอกเดียวใช่หรือเปล่า 2ได้แค่2ดอกนะครับ ไม่เป็นไร เปิดแค่2ดอกก็ได้ 2กล่องก็พอเนาะ เปิดในนี้แหละ ไม่ต้องไปเข้าฟาร์มหรอกนะครับ อ่ะ แล้วเอากล่องนี้กล่องแรกเลยแล้วกันนะครับ ได้แค่2กล่องแล้วครับ ผมมีกุญแจแค่นี้นะฮะ ปึ๊บ อ้าว อ๋อ ยังไม่รับมา <laughs> โอ้ยแม่เจ้า มา ใช้ละ กล่องแรกครับ ปึ๊บ เฮ้ย หินผลึกการเดียน3 เอามาทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อภัยเราไม่รู้จักนะฮะ ปึ๊บ โอ้ ไม่อยากได้เลย เลย2กล่องดองไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ถึงตัวนี้เลย ก็อยากเปิดในฟาร์มมากเลย ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ แต่ผมอยากเปิดในฟาร์ม เพราะผมเปิดในฟาร์มนี่ผมได้ทั้งเมื่อกี้แล้วปีกออสแล้วก็ปีกอันเนี้ยแสงอาทิตย์อะ อ่ะ ดูแล้วกันถ้าจะได้อะไร ขออย่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอเป็นอันซ้ำก็พอนะครับ งั้นก็ ไปครับ ปึ๊บ อื้อหือ อะไรวะเนี่ย รองเท้าทับทิม 30 วันนะครับ ของผู้หญิงหรือเปล่า ของผู้ชายใส่นะครับ <laughs> โอ้ เฮลนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะแต่ว่าเพิ่มโอกาสแดดนะครับ สำเร็จเพิ่มระยะในการแดดนะครับ ก็โอเคเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่มี ก็เป็นของที่เราไม่มีอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปสนุกๆยังมีอีกเพียบนะครับ ที่อยู่ในเพจแล้วก็อยู่ใน channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ